ตอนนี้มาในห้องอาหารเช้าของที่ Kempinski Munich เรียบร้อยแล้วนะครับ ห้องอาหารที่เราอยู่ตอนเช้าเนี่ยมันเป็นห้องอาหารเดียวกับที่เขาเสิร์ฟ fine dining ตอนเย็นนะครับ เข้ามาแล้วเนี่ยเขาก็จะมีเมนูอันนี้มาให้นะครับ เป็นเมนูสำหรับสั่งนะ เป็นเมนูไข่ เราก็เลือกได้นะครับว่าจะเอายังไงนะครับ มีออมเล็ตมี egg Benedict นะครับ มี poached egg มีไข่ดาวพวกนี้นะครับ มีเต็มเลย อันนี้สั่งแล้วเดี๋ยวเขาก็จะเอามาให้นะครับ แต่ว่าทางนู้นก็จะมี buffet line นะครับ ให้เราไปเลือกตัก แล้วก็มาดูนะครับว่าเราตักอะไรมาบ้าง อันนี้ก็เป็นเบเกอรี่นะครับ เป็น typical Bavarian นะครับ ที่เยอรมันเขาทานกันอย่างนี้ ก็มี pretzel แล้วก็ครัวซอง ครัวซองอันนี้ก็คือพิเศษนะครับ คือเขาเนี่ยวางไว้ในเตา เพื่อ warm มัน เพื่ออุ่นมันนะครับ ให้มันมีความกรอบ แล้วก็มีความ อุ่น อยู่ตลอดเวลานะครับ เพื่อมันจะให้กลิ่นกลิ่นเนยเนี่ยมัน ชูขึ้นมาได้นะครับ ทานตอนอุ่นเนี่ยอร่อยสุดนะครับครัวซอง แล้วก็ทานคู่กับแยม homemade นะครับ มาดูจานหลักนะครับว่าเราตักอะไรมาบ้าง เริ่มที่ตรงนี้นะครับ เป็นเห็ดแชมปิญองผัดนะครับ แล้วก็ แฮม แล้วก็พวกผักสดต่างๆนะครับ จากเกษตรกรแถบๆนี้นะครับ เป็นออร์แกนิกทั้งหมดสำหรับคน พื้นเมืองนะครับ หรือว่าชาวบาวาเรียเนี่ย มื้อเช้านะครับเขานิยมทาน ไส้กรอกที่มันเรียกว่า White Wurst นะครับ หรือว่าเป็นไส้กรอกดุ้นสั้นๆ ใหญ่ๆ สีขาวนะครับ เป็นแบบต้ม นะครับ หรือไม่ก็อีกอันนึงก็คือ meat loaf หรือว่าที่มันจะเป็น แถวแถวแถวยาวๆครับ โปรแกรมของเราคร่าวๆวันนี้นะครับ หลังจากทานข้าวเสร็จเดี๋ยวเราจะไป พระราชวังอันหนึ่งนะครับ ที่อยู่ในเมืองมิวนิกอลังการสวยงามนะครับ อันนี้ชื่อว่านิมเฟนเบิร์กนะครับ จากนั้นเนี่ยเราก็จะไปพิพิธภัณฑ์ บี เอ็ม ดับเบิลยู นะครับ อันนี้ก็คือ The Must เลย มามิวนิกมามิวนิกแล้วก็ ไม่ควรจะพลาดนะครับสองอย่างนี้ เดี๋ยวจะสวยงามแค่ไหนนะครับ ต้องติดตาม สำหรับอาหารจานไข่นะครับ รอบนี้เราสั่งเป็น egg Benedict นะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่า egg Benedict ที่ดีเนี่ยจริงๆเนี่ยมันต้องทำไข่มา poached egg นะครับ สุกกำลังดีนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าด้านในเป็นยังไง นี่นี่อันนี้ก็ กำลังดีเลยนะครับ ไม่สุกเกินแล้วก็ไม่ ดิบเกินนะครับ อย่างที่บอกนะครับว่าห้องอาหารที่เนี่ยเขาเป็นมาตรฐาน Michelin star นะครับ เพราะงั้น ห้องอาหารเช้าเนี่ย มันก็จะได้ ความรู้สึกหรือว่า feeling ที่มาจาก เชฟ Michelin star นะครับ ก็เราทานอาหารอยู่ในห้องอาหารระดับ Michelin star อาหารเช้ามันก็ควรจะเป็นบรรยากาศแบบ Michelin star เช่นกันนะครับ ตอนนี้เราอยู่ในสวนที่เรียกว่าเป็น English Garden นะครับในเมืองมิวนิกซึ่งสวนแห่งนี้เรียกได้ว่าเป็นหนึ่งในสวนที่มีความใหญ่ที่สุดในโลกนะครับแล้วก็ใหญ่ที่สุดในประเทศเยอรมันนะครับเหตุผลที่เรามาสวนแห่งนี้เพราะว่าเราจะพามาดูกิจกรรมหนึ่งนะครับที่คนเขานิยมมาที่นี่กันนะครับบอกก่อนนะว่าในเมืองมิวนิกเนี่ยมันจะมีแม่น้ำสายหนึ่งนะครับที่ไหลผ่านเมืองมาจากบนภูเขานะครับชื่อว่าแม่น้ำอีเซลนะครับ แม่น้ำอีเซลเนี่ย มันไหลออกมาจากภูเขาใช่ไหมแล้วก็ไหลผ่านเมืองเขาจะเข้ามาในเมืองมิวนิกใช่ไหมครับด้วยเหตุที่มันไหลมาจากภูเขาเนี่ยมันจะไหลมาค่อนข้างจะแรงนะครับเพราะงั้น ฝ่ายชลประทานของที่มิวนิกเนี่ยเขาเลยต้องหาวิธีที่จะทำให้น้ำเนี่ยมันชะลอตัวก่อนที่จะไหลเข้าเมืองนะครับเพราะว่ามันจะแรงเกินไปเพราะงั้นเขาก็เลยทำทางออกมาประมาณสี่สายมั้งครับให้น้ำออกมันชะลอชะลอตัวนะครับก่อนที่จะไหลเข้าเมือง ตอนนี้เรามาอยู่ที่ สวน English Garden นะครับก็เป็นอีกหนึ่งที่นะครับที่ ชลประทานของที่มิวนิกเนี่ยเขาทำเหมือนกับขุด ร่องน้ำครับให้มันให้มันไหลออกมาทางนี้เพื่อชะลอตัวน้ำแล้วก็ด้วยเหตุที่มัน มีความพิเศษทางใต้พื้นผิวน้ำครับเวลาน้ำมันไหลเข้ามาความแรงพอสมควรนะ มันก็ทำให้เป็นคลื่นแบบเป็น wave อย่างเงี้ยครับเป็นเหตุผลที่ทำให้มีคนมาเล่น surfboard ที่นี่นะครับเป็นจำนวนค่อนข้างจะเยอะเลยนะครับแผนที่คร่าวๆของ English Garden แห่งนี้นะครับตรงนี้ที่เรา ตรงเห็นอยู่เนี่ยมันก็จะเป็นแค่ส่วนหนึ่งนะครับส่วนหนึ่งนะครับของเอ่อ English Garden แห่งนี้นะครับไม่ได้หมดนะจริงๆมันใหญ่มากนะครับ เราอยู่ตรงนี้แค่ตรงนี้นะครับที่เราจะมาดูกิจกรรม surfboard กัน นี่นะครับเป็นภาพบรรยากาศของการเล่น surfboard ในใน English Park แห่งนี้นะครับซึ่งการเล่นอันเนี้ยมันเล่นได้ทั้งปีเลยนะครับปัจจุบันเราอยู่หน้าร้อนนะแต่ว่า แม่น้ำอันนี้สามารถเล่นได้ทั้งปีนะครับฤดูหนาวเขาก็มีคนมาเล่นอยู่เหมือนกันนะเพราะว่าด้วยเหตุที่มันไหลอยู่ตลอดนะแล้วมันก็ไม่แข็งนะครับมันก็จะเป็นคลื่นอย่างเงี้ยตลอดทั้งทั้งปีเลยนะครับ เนี่ยใต้ตรงใต้น้ำอันนี้มันจะเป็นเหมือนกับเป็นร่องอ่ะเวลาน้ำไหลลงมามันก็จะตีขึ้นมานะครับทำให้มันเหมาะสมกับการเล่นเซิร์ฟ ตอนนี้มาอยู่ในอีกหนึ่งปราสาทนะครับหรือว่าพระราชวังนะครับในมิวนิกนะที่เป็นแบบไฮไลท์เลยนะครับที่คนที่มาที่มิวนิกนะครับต้องมาทุกคนพระราชวังแห่งนี้นะครับชื่อว่านิมเฟนเบิร์กพาเลสนะครับหรือว่านิมเฟนบวกนะครับปราสาทแห่งนี้สร้างโดยดยุคคนหนึ่งนะครับในช่วงปลายศตวรรษที่สิบเจ็ดนะครับชื่อว่าดยุคเฟอร์ดินานด์มาเรียนะครับคือดยุคคนนี้เนี่ยเมื่อก่อนเขา มีความแบบต้องการนะครับอยากจะมีลูกมากแล้วก็เหมือนจะเป็นคนมีลูกยากนะครับแล้วก็สุดท้ายเนี่ยก็สวดมนต์อ้อนวอนนะครับจน ท้ายสุดเนี่ยก็ได้ลูกนะครับรู้สึกว่าจะชื่อแม็กซิมิเลียนสักอย่างนะครับแล้วก็ดีใจมากก็เลยให้พระราชินีของตัวเองนะครับซึ่งเป็นพระราชินีที่มาจากอิตาลีนะครับเพียรมองเป็นคนสร้างปราสาทนิมเฟนบวกแห่งนี้นะครับก็คือชื่อของนิมเฟนบวกเนี่ยมันมาจากคำว่านิมเฟนะครับเป็นภาษาอิตาเลียน ซึ่งแปลว่านางฟ้า ตรงนั้นปราสาทแห่งนี้ก็จะแปลว่าปราสาทแห่งนางฟ้านะครับแล้วก็จะเป็นในตั้งสร้างในรูปแบบสไตล์ของอิตาเลียนนะครับถ้ามาถึงจะ สังเกตได้นะครับว่ามันจะมี ความเป็นอิตาเลียน influence อยู่นะครับซึ่งนิมเฟนบวกอันนี้ครับมันจะอยู่ค่อนข้างจะออกมาจากชานเมืองของมิวนิกนิดหน่อยนะครับแต่ก็ไม่ไกลนั่งรถมาประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีก็ถึงแล้วครับ ไม่ไกลจากเมืองเลยคนเยอะมาก แล้วก็อีกหนึ่งสิ่งสำคัญนะครับสำหรับนิมเฟนบวกแห่งนี้ก็คือที่เนี่ยนะครับเป็นหนึ่งในไม่กี่ที่นะครับที่เป็น ตึกที่เป็นแบบสถาปัตยกรรมสไตล์เรเนซองส์นะครับเพราะว่าช่วงที่เขาสร้างเนี่ย ฝั่งอิตาลีนะครับเขารุ่งเรืองมากเลยนะครับกับสถาปัตยกรรมสไตล์นี้นะช่วงนั้นเนี่ยที่มิวนิกเนี่ยมันจะอยู่ในช่วงสงครามนะครับก็มีการทำลายสิ่งก่อสร้างสไตล์เรเนซองส์ไปบ้างนะครับแต่ว่าที่นิมเฟนบวกแห่งนี้รอดนะครับด้านหน้าของวังนะครับจะมีสวนที่เรียกว่า French Garden หรือว่าเป็นสวนในสไตล์ของฝรั่งเศสนะครับเดี๋ยวเราจะเข้าไปดูข้างในนะครับว่าข้างในจะมีอะไรให้ดูบ้าง เข้ามาในปราสาทนะครับมองไปอันแรกนะเป็นระเบียงอันนี้เป็นสวนสไตล์ French Garden นะครับเป็นแบบสไตล์ฝรั่งเศสนะครับก็จะเป็น pattern แบบที่เขาทำกันเลยนะครับแล้วก็ด้านข้างสองข้างทางนะครับเมื่อก่อนจะเป็นป่าสำหรับล่าสัตว์นะครับเขาก็ออกไปล่าสัตว์แล้วก็เอาเนื้อมาทำอาหารนะ เข้ามาในโถง ฮอลล์หลักนะครับขึ้นบันไดมา อลังการมากอันนี้เป็นสไตล์โรโกโก้นะครับก็คือโรโกโก้นี่จะมาจาก ช่วงหลังจากปีหนึ่งประมาณหนึ่งเจ็ดห้าศูนย์นะครับ ก็จะมาหลังช่วงบาโรก สวยงาม อลังการนะครับเป็นภาพเฟรสโกนะครับภาพวาดเฟรสโก เล่าเรื่องในนิยายนะครับ จะมีอันนึงนะที่เป็นแบบ เป็นเกล็ดเล็กน้อยนะ ตรงนี้จะเห็นว่ามี เหมือนกับ เป็นจิ้งจอกนะครับกำลังกำลังกัดนกอยู่นะ จิ้งจอกเนี่ยอยู่ในภาพแต่ว่านกเนี่ยมันทะลักออกมานอกภาพนะครับ ก็เป็นอีกหนึ่ง innovation หรือว่านวัตกรรมนะครับที่ในสมัยก่อนที่ เหมือนกับทำให้ภาพเนี่ยออกมาจากภาพข้างนอกนะครับทะลุออกภาพมานะเป็นสามมิติ ห้องนี้เรียกว่า Beauty Room นะครับเป็นห้องที่ตกแต่งโดยพระเจ้าลุดวิกที่หนึ่งนะครับที่เคยปกครองก็เคยมาอยู่ที่นิมเฟนเบิร์กแห่งนี้นะครับ รูปผู้หญิงทั้งหมดเนี่ยมีอยู่ทั้งหมดสามสิบหกรูปนะครับแล้วก็ ทุกคนเนี่ยมีความเกี่ยวข้องมีความสัมพันธ์กับคิงลุดวิกที่หนึ่งมาทั้งหมดเลยนะครับ ค่อนข้างจะใช้ได้เลยนะครับคิงลุดวิกที่หนึ่งเคยคบกับใครก็ให้ศิลปินวาดรูปของผู้หญิงครบทุกคนเลย หลายคนอยากรู้นะครับว่าในบรรดาสามสิบหกคนเนี่ย คิงลุดวิกที่หนึ่ง ชอบใครมากที่สุดนะครับหรือว่ารักใครมากที่สุด คนนี้นะนี่ คนนี้ชื่อลอร่ามอนเทสนะครับเป็นนักร้องมาจากประเทศไอร์แลนด์ ซึ่งก็เคยมาร้องเพลงที่นี่นะครับแล้วก็คิงลุดวิกเนี่ย ก็หลงรัก เลยนะครับเคยคิดว่าจะให้เป็นพระราชินีด้วยนะครับแต่ว่าคนส่วนใหญ่เนี่ยไม่เห็นด้วยก็เลย ไม่สำเร็จ เข้ามาห้องนี้นะครับก็จะเจอภาพวาดของ คนนี้เป็นพ่อของลุดวิกที่หนึ่งนะครับ แม็กซ์ แล้วก็นี่จะมีรูปของลุดวิกที่หนึ่งอยู่นะครับช่วงนี้ประมาณอายุประมาณหกสิบนะ แล้วก็อันนี้เป็น ราชินีนะครับมาจากแซกโซเนีย แถวแถวโปแลนด์นะครับ ตรงนี้สำคัญเลยนะครับเป็นแจกันที่จักรพรรดินโปเลียนนะครับเอามาให้ กับราชวงศ์แห่งนี้นะครับเป็นของขวัญ เมื่อกี้ไปดูห้อง Beauty Room นะครับที่เป็นพวกเหล่ากิ๊กของคิงลุดวิกที่หนึ่งนะครับ แล้วก็จะบอกก่อนนะว่าตั้งแต่ประชาชนเนี่ยเขารู้ว่าลุดวิกเนี่ยค่อนข้างจะเจ้าชู้นะครับมีกิ๊กเยอะประชาชนไม่ยอมรับก็เลยต้องสละราชสมบัตินะครับก็เลยต้องลาออกจากการเป็นพระราชานะแล้วก็มาถึงห้องนี้นะครับห้องนี้เป็นเป็นยุคของ ควีนแมรี่นะครับซึ่งเป็นแม่ของลุดวิกที่สองนะซึ่งเตียงข้างหน้าเนี่ยครับเป็นเตียงที่ควีนแมรี่เนี่ยให้กำเนิดลุดวิกที่สองกับออตโต้นะครับซึ่งช่วงนั้นเนี่ยลุดวิกที่หนึ่งซึ่งเป็นพ่อของควีนแมรี่เนี่ยเขาอยากจะมาดูแมรี่ทำคลอดนะแต่ว่าหมอเนี่ยไม่อนุญาตเขาก็เลย ตั้งมี trick นะครับ กระจกตรงนี้นะครับเอามาตั้งเอาไว้ทั้งหมดสามบานนะตรงนี้ ตรงนู้นแล้วก็ตรง นี้นะครับเพื่อให้เวลาเขา ยืนดูจากหน้าห้องตรงนี้เนี่ยมันสะท้อนมาไปมานะครับให้เขาเห็นว่าแมรี่เนี่ย ทำคลอดยังไงนะ ก็จะเห็นเหมือนกับเป็น คนดูจากห้องนอกห้องนะครับแล้วก็เห็นการหักเหของกระจก จะเห็นมารีอยู่ในห้องนี้นะ แล้วก็ด้านนี้นะครับเป็นรูปปั้นแกะสลักของ ออตโต้กับ คิงลุดวิกที่สองในสมัยเด็กนะครับส่วนตรงนี้ก็เป็นเครื่อง porcelain แบบ original เลย ตรงนี้จะเป็นทางเดินโถงยาวๆนะครับเราก็จะมีพวกภาพวาดปราสาทต่างๆพระราชวังต่างๆนะครับพวกนี้เป็นภาพวาดของปราสาทต่างๆนะครับที่ไม่ใช่ของกษัตริย์นะครับแต่อาจจะเป็นของพวกพี่น้องกษัตริย์นะที่ไม่ได้ที่เกิดมาแล้วเนี่ย อาจจะไม่ได้เป็นลูกคนสุดลูกคนแรกนะครับ ก็เลยไม่ได้เป็นคิงหรือว่าเป็นกษัตริย์นะอย่างเช่นอันนี้ก็เป็นพระราชวังฮาร์กนะครับอันนี้สวยเลยเป็น เมืองแล้วก็เป็นโบสถ์โกธิกอยู่ในเมืองนะครับแล้วก็ข้างบนก็เป็น ปราสาทพระราชวังทั้งหมดนี้เป็นปราสาทของราชวงศ์วิเทลสบาร์กนะครับเขาก็รวบรวมมาไว้ในห้องนี้ สวยมากเลยนะครับ ข้างในนิมเฟนเบิร์ก ถ้าใครมาที่มิวนิกนะครับ ต้องมาชมให้ได้กับตาตัวเองนะครับ แนะนำเลย อลังการทุกห้องนะครับ คือในนิมเฟนเบิร์กแห่งนี้ ถูกใช้มาตั้งแต่หลายสมัยเลยนะครับ คือกษัตริย์ในแคว้นบาวาเรียเนี่ย เขาก็จะมาอยู่ที่นี่กันนะครับ เพราะว่าเขาอยู่จะอยู่ใกล้กับประชาชนอยู่ในติดกับมิวนิกนะครับ เพราะงั้นก็จะข้างในเนี่ยก็จะมี ห้องของ กษัตริย์หรือว่าราชวงศ์หลายๆรุ่นนะครับ ให้เราได้ดูกันนะว่าแต่ละรุ่นเนี่ย มีความสำคัญยังไงบ้างนะครับ เขาเป็นอยู่กันยังไงบ้างนะครับ ตอนนี้ลงมาโซนของฝากของที่พระราชวังนิมเฟนเบิร์กนะครับ เราจะสังเกตได้นะครับว่า Product ส่วนใหญ่ของเขาเนี่ยเขาจะดีไซน์เองนะครับ โดยการเอารวบรวม สิ่งสวยงามจากแคว้นบาวาเรียเนี่ยเอามาใส่สิ่งของเครื่องใช้ในชีวิตประจำวันนะครับยกตัวอย่างอันนี้ก็เป็นแก้วแก้วกาแฟนะ ที่เป็นปราสาทแห่งหนึ่งนะครับในบาวาเรีย แล้วก็ ตรงนี้ก็สวยนะครับ ตรงนี้เป็นร่มที่เขาได้ ลอกแบบมาจาก หนึ่งในห้อง ที่อยู่ในสวนของนิมเฟนเบิร์กนะครับ ก็คือลอกลายมาจากบนเพดานของวังอันนี้นะครับ เอามาใส่บนร่ม กลางร่มนี้ไปไหนเนี่ย ก็เหมือนเราอยู่ในพระราชวังใน อันนึงนะครับในนิมเฟนเบิร์กเลย chic chic cool cool อันนี้เป็น handmade ทั้งหมด เป็นแก้ว mug นะครับ เอาไว้ดื่มน้ำดื่มเครื่องดื่มนะครับ แล้วก็สังเกตนะ ตรงนี้มันจะมีเป็นปื้ดๆอย่างเงี้ยครับ อันนี้คือ มันจะไม่เท่ากันแต่ละแก้วจะไม่เท่ากัน เพราะเขาก็ใช้นิ้ว เวลาเขาปั้นนะเขาก็ใช้นิ้วปาดอย่างเงี้ยครับ มันก็จะเลยจะไม่เท่ากัน เป็นร่องรอย แต่ละแก้วไม่เท่ากัน ตรงนี้ก็จะเป็นแปะทองคำนะครับ เขาว่าเขาเชื่อว่าทองคำอันนี้ถ้าไปลูบ มันก็จะทำให้ชีวิตโชคดีนะ ก็มีหลายขนาด เดี๋ยวพามาดูนะครับว่าภายใน บี เอ็ม ดับเบิลยู World เนี่ยที่มิวนิกนะครับจะมีอะไรให้เราดูบ้างนะครับ คือเขาจะมีสองส่วนนะ บี เอ็ม ดับเบิลยู World กับ Museum นะครับ ส่วนที่เป็น World เนี่ยเขาจะให้เข้าฟรีเลยนะครับ นี่พอเข้ามาก็จะเป็นโซน M ก่อนนะครับ M Performance ก็จะเป็น สไตล์อ่าเป็น บี เอ็ม ดับเบิลยู นะครับที่แต่งแบบเป็นรถแข่งเลย เข้ามาเจอ เอ็ม โฟร์ เลยนะครับ สีสันสดใส ตัวนี้เป็น เอ็ม ทรี นะครับ เป็น แฮชแบ็ก
Let's get it.
แล้วก็ เอ็ม ทรี เหมือนกันนะครับ เป็นซีดาน สีสวยมาก เป็นสีพิเศษนะครับสำหรับ M Series โดยเฉพาะ ตรงนี้เป็น เอ็กซ์ โฟร์ นี่ก็ตกแต่งโดยเฉพาะเลยนะครับสำหรับ การแข่งนะแล้วก็มาโชว์ที่ บี เอ็ม ดับเบิลยู World นะครับ แล้วก็โซนนู้นก็จะมี Rolls-Royce นะครับแล้วก็จะมี Mini Cooper ตามจากนั้นอีกนะเพราะว่า Rolls-Royce เนี่ยเขาถูกซื้อไปโดย บี เอ็ม ดับเบิลยู เรียบร้อยแล้วนะครับแต่ว่าเขายังให้ทีม Rolls-Royce ที่อังกฤษเนี่ยบริหารอยู่เหมือนกันเหมือนเดิมนะครับ รถคันนี้พิเศษนะครับไม่ใช่รถขายไอติมนะครับเรียกว่าเป็นรุ่นแรกนะครับที่ขายดีที่สุดของ บี เอ็ม ดับเบิลยู ตั้งแต่มีมานะครับ รุ่นนี้ชื่อว่า บี เอ็ม ดับเบิลยู Isetta นะครับซึ่งมีมาแล้วนะหกสิบปีเวอร์ชันแรกนะครับมันไม่ได้มีสี่ล้อปัจจุบันนะครับเวอร์ชันแรกมันมีสามล้อแต่ว่าถ้าจะ declare ให้เป็นรถยนต์เนี่ยมันต้องมีสี่ล้อนะครับเพราะงั้นรุ่นนี้ก็เลยมีสี่ล้อนะแต่ว่ารุ่นนี้เวลาจะเข้ารถนะครับเปิดจากด้านหน้านี้นะ เปิดด้านหน้าออกมาแล้วก็เข้ารถไปเลยนะครับนั่งได้สองคน แล้วก็เครื่องยนต์จะอยู่ด้านหลังตรงนู้นนะครับ รถทุกคันเนี่ยเขาบังคับให้ต้องมีซันรูฟทุกคันนะครับเป็นกฎหมายเลยว่าต้องมีทุกคันเพราะว่าเวลาเกิด อุบัติเหตุเนี่ยคนจะได้ปีนออกมาจากหลังคาได้นะครับ น่ารักมาก Isetta ถัดจากรถไอติมนะครับเมื่อกี้ตรงนี้ก็จะเป็นพวกซีรีส์สี่นะ พวก M อันนี้ เอ็ม สี่ นะครับอันนั้น เอ็ม สอง แล้วก็ถัดมาเรื่อยๆตรงนี้จะเป็นโซน แพงขึ้นมาหน่อยนะครับ ไอ เอ็กซ์ ที่เพิ่งเปิดตัวไป แล้วก็มี เอ็กซ์ สอง นี่สีพิเศษเลยสีเขียว แต่ละสีที่เขาเอามาโชว์นี่ก็จะเป็นสีพิเศษหมดเลยนะครับแล้วก็เป็นสีประจำของ บี เอ็ม ดับเบิลยู ก็คือจะมีสีน้ำเงินอันนี้ นี่สีแบบ original ของ บี เอ็ม ดับเบิลยู นะครับ ตรงนี้เป็น Rolls-Royce Cullinan นะครับเป็น เอส ยู วี คันแรกจาก Rolls-Royce เลย นี่ ข้างในหรูหรามาก First Class นี่อันนี้ Phantom นะครับรุ่นยอดฮิตตลอดกาลของที่ Rolls-Royce นะครับภายในก็เป็นสีเทานะแล้วก็เดินขอบเป็นสีเหลืองไฮไลท์นิดหน่อยนะครับเขียวๆเหลืองๆนะสวยมาก นี่เป็นที่นั่งแบบ First Class เหมือนกันนะครับ ตุ้มๆนั่นคือที่เก็บร่มนะ เป็นร่มโดยเฉพาะของ Rolls-Royce เลยนะครับ อย่าทำหายนะครับ หลายหมื่น ถ้าเราอยากจะซื้อที่ Rolls-Royce นะครับ ก็นัดกับพนักงานแล้วก็มาคุยกันในนี้นะครับว่าเราต้องการวัสดุอะไรบ้างนะครับอย่างตราตรงหน้ารถอย่างเงี้ยก็มีให้เลือกนะทองสีขุ่นสีเงินก็เลือกได้หมดเลยนะครับ custom ได้หมดเลย นี่โทนสีไม้นะครับเป็นเงาเป็นด้านเป็น ผิวสัมผัสเป็น matte นะครับ แล้วก็มีหลากหลายสีให้เลือกเลย สวยทุกสี ใครอยากซื้อก็มาที่นี่ได้นะครับมาคุยกับพนักงานแล้วก็มาสั่งเขานะครับอาจจะมา pick up ที่นี่ก็ได้นะครับตรงนี้เป็นโซนมินินะครับเดี๋ยวนี้ไม่ค่อยมินิแล้วนะใหญ่ขึ้นทุกปีทุกปีเลยนะครับ ด้านในนั้นก็เป็นมินิ John Cooper Works นะครับ รุ่นพิเศษรุ่นนี้นะครับ เอ็ม แปด Grand Coupe คันนี้เจ็ดประมาณเจ็ดล้านกลางๆนะเจ็ดล้านเจ็ด เจ็ดล้านแปด สองแสนยูโร ขึ้นมาด้านบนนะครับจะเป็นโซนของมอเตอร์ไซค์ละก็จะมีทั้งบิ๊กไบค์นะครับจะมีแบบ touring ก็มีนะ มาลองนั่งได้นะครับ มีทุกแบบเลย ส่วนด้านนี้นะครับจะเห็นเป็นเกาะกลางอยู่ตรง บี เอ็ม ดับเบิลยู World นะครับ อันนี้คือรถที่เขาขายแล้วนะรอเจ้าของมารับอย่างเดียวนะครับ แล้วก็สังเกตนะว่า ใต้รถเนี่ยมันจะมีกลมๆอยู่ใต้รถเนี่ยครับอันนั้นเป็นลิฟต์ยกรถขึ้นลงนะครับ คือลงไปข้างล่างก็เป็นลานจอดรถแล้วก็ขับออกได้เลย